เฮ้ย หยุดนะ ทุกครั้งที่ฉันทะเลาะกับพี่สาวอ่ะพี่สาวจะรุนแรงกับฉันตลอดเลย เวลาฉันทะเลาะกับพี่อ่ะฉันแทบสู้เขาไม่ได้เลย
นี่ แกคิดว่าแกสวยหรือไงฮะ
อุ้ยก็สวยว่าแกแหละอีกกอริลล่า
อยากมีเรื่องใช่ไหม ได้
ไปนะ แม่ช่วยหนูด้วย
แม่ก็ไม่ช่วยแกหรอก
ปล่อยฉันนะฉันบอกให้ปล่อยไงปล่อย จะกินได้นะ โอ้ย
ถ้าแกอยากกินอ่ะ แกต้องไปเอาน้ำอัดลมในตู้เย็นมาให้พี่ก่อน เฮ้ย นี่ พี่บอกว่าไปเอาน้ำอัดลมในตู้เย็นมาให้พี่ก่อน ไป ไอ้ พาพี่ไปเข้าห้องน้ำหน่อย ไอ้
ไม่ปวดอะจะไปก็ไปคนเดียวสิเกี่ยวอะไรกับฉันน่ะ
จะไปไม่ไป
ไม่ไป
แกจะไปหรือไม่ไป ฉันเตือนแกแล้วนะ 3 2 1
โอ๊ยรำคาญ ไม่เป็นไรค่ะแม่ ไว้แม่ค่อยซื้อให้หนูคราวหลังก็ได้ค่ะ
โอเคจ้า งั้นแม่ไปทำงานก่อนนะ
อ้าวเป็นไรอ่ะ ทำไมหน้าบูดแบบนั้น แม่ไม่พาไปซื้อเสื้อผ้าใหม่แล้วงอนเหรอ
เปล่า ฉันไม่กล้าขอเงินแม่อะ ฉันเกรงใจแม่ แม่เพิ่งจ่ายค่าเทอมไปให้ฉันน่ะสิ
อ่ะ ฉันให้
ไม่เอาหรอก ฉันไม่ยอมใส่เสื้อผ้าเก่าๆของเธอหรอก
เฮ้ย นี่เก่าอะไร ฉันเนี่ยเพิ่งซื้อมาให้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ดีแค่ไหนแล้วที่แกได้ใส่เสื้อผ้าต่อจากฉันน่ะ ถ้าไม่เอางั้นฉันจะเอาคืน
โอ๊ย ให้แล้วก็อย่าทวงคืนสิ เตย ฉันน่ะอิจฉาเธอจริงๆเลยที่เป็นลูกคนเดียวอ่ะ ไม่เหมือนกับฉัน ที่มีพี่สาวขี้วีน ขี้ใช้ แถมยังขี้บ่นทุกวันอีกอ่ะ ฉันน่ะเบื่อมากเลย แล้วที่สำคัญนะ ห่วงของสุดๆไปเลย ฉันขอของกินทีไรก็ไม่เคยแบ่งฉันเลยอ่ะ ยังเห็นฉันเป็นน้องสาวอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ ฉันต่างหากแหละที่อิจฉาแกที่แกมีพี่สาวแบบพี่นุ่นน่ะ ดูดิ แกได้เสื้อผ้าใหม่ตลอดเลยอะ
เสื้อผ้าใหม่อะไรล่ะ นี่มันเสื้อผ้าเก่าของพี่สาวฉันต่างหาก
เสื้อผ้าเก่าอะไร พวกนี้มันเป็นเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ที่เพิ่งออกเลยนะ
พูดจริงปะเนี่ย มีอะไรอยู่ในกระเป๋าด้วยอะ เฮ้ย เอ้ย
โอ้ นี่แกง่วงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มาขึ้นหลังฉัน
ไม่เอา แล้วให้ฉันขี่หลังทำไม
เอ้า ฉันก็จะแบกแกกลับไปนอนไง ถือว่าฉันชดเชยให้แกก็แล้วกัน มาเร็ว
พูดแล้วอย่าคืนคำนะ
เออ อุ้ย
โอ้ย
กินอะไรเข้าไปเนี่ย ตัวหนักชะมัดเลย
โอ้ ไปเร็วๆสินุ่น ไปเลย
เฮ้ย ไอ้ เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าแกโชคดีที่แกมีพี่สาวอะ อุ้ยดูดิ
โอ้ย ไอ้ นี่แกทำอะไรเนี่ย โอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ นุ่นรู้ได้ไงว่าฉันชอบลิปสติกยี่ห้อนี้อ่ะ แล้วก็ เงินนี่อีกอ่ะ
เออ แกก็เอาเงินที่ฉันให้เนี่ยไปซื้อชุดใหม่ ฉันน่ะเห็นแกใส่แต่ชุดเดิมซ้ำๆเออแล้วก็ส่วนหนึ่งอ่ะก็เก็บไว้นะ หรือไม่ก็เอาไปทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวแกอ่ะ
อืมขอบใจนะนุ่น
เฮ้ย อีเด็กดื้อ เรียกฉันว่าพี่สักทีสิ
ไม่เรียกหรอก
อ๋อ ไม่เรียกใช่ไหม ได้ งั้นลิปสติกกับเสื้อผ้าเนี่ย ฉันจะเอาคืนให้หมดเลย ฉันจะลิปให้หมด
โอ้ยโอเคโอเคพี่จ๋า รักพี่ที่สุดเลย เน่แอบยิ้มเหรอ
อะไร ยิ้มเยิ้มอะไรคะยิ้ม
ก็เห็นอยู่ว่ายิ้ม
แกก็เขินเหมือนกันกับฉันนั่นแหละที่เรียกฉันว่าพี่อ่ะ
นี่ หนูถามอะไรหน่อยได้ไหมอะ ทำไมพี่ต้องคอยแกล้งหนูตลอดเลยอะ
ฉันก็กำลังสร้างภูมิคุ้มกันให้แกอยู่นี่ไง ถ้าฉันยอมตามใจแกเหมือนกับแม่เนี่ย แล้วแกเสียผู้เสียคนขึ้นมาจะทำยังไง ถึงฉันเนี่ย จะไม่ค่อยเป็นคนที่ชอบพูดจาหวานซึ้ง แต่ว่า ไม่มีพี่คนไหนหรอกนะ ที่ไม่รักน้องสาวอะ
พี่นุ่น
เฮ้ย เฮ้ย อย่าร้องไห้เลยนะ ฉันแพ้น้ำตา
ไม่ร้องก็ได้ แต่ขอกอดทีหนึ่งได้ไหม
โอ้ย มา
โอ้ยผมยุ่ง
อยู่ไปเลย
โอ๊ ยจะฟ้องแม่แน่
ตามสบาย